มึงเปลือกบักนาวพี่น้อง เปลือกบักนาวกับแซ่บได้พี่น้องมันหอม กินเปลือกบักนาวขมๆหอมๆ อืม เนี่ย เบิ่งหัวพาสนิป พาสนิป
สวัสดีจ้า คุณแม่ตุ๊กตาจ้า คุณแม่วัยทอง UK มาอีกแล้วจ้า มื้อนี้คุณแม่ชวนกินคือเก่านะจ๊ะเนาะ คุณแม่ก็มาในช่วงกินแซ่บแบบมาดามคือเก่านะจ๊ะเนาะ คุณแม่มาชวนกินหยังมาเบิงเลยจ้า มาเบิงไกลๆคือเก่าจ้า ฮืดบูม นี่ตำแตงใส่แครอทจ้าตำแตงใส่แครอทกับอ่าหมูปิ้งจ้ะตำแตงใส่แครอทกับหมูปิ้งเนาะจ้ะเนาะจ้า สวยไม่มากแต่ท่ายากเหลือหลาย นี่ตำแตงใส่แครอทกับหมูปิ้งจ้ะพี่น้องจ้า จ้า Hi guys, today I having a spicy cucumber and carrot salad. My Thai Isan uh, style cucumber, spicy cucumber and carrot salad. Okay, come join me, and I having that with the uh, grilled pork steak today, grilled pork steak. So I love spicy food. Come on, come join me. มาพี่น้องผักก็มีตามเห็นได้จ้ะมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะมีอ่าพริกหวานหัว radish มีอ่า parsnip หัว parsnip อันนี้คือหัว parsnip นะจ๊ะเขาเรียกว่า parsnip จ้า มันจะเฟื่อนเฟื่อนหวานหวานๆจ้ะ กระหล่ำสีม่วง แล้วก็ บักบวบเหลืองจ้า บักบวบสุกพี่น้อง courgette อืมบวบสุกมากินกันเลยจ้าบ่เว้าหลายยายห่าง เดี๋ยวคุณผู้ชมเพิ่นสิรำคาญเนาะจ้ะเนาะ เอาซ้อนออกมาวางไว้หมองนี้จักหน่อย กินกับหยังมื้อนี้กินกับข้าวสวยได้อจ้ะข้าวสวยจ้า Also today I having with uh boiled rice today. No sticky rice today, boiled rice. <laughs> บ่มีข้าวเหนียวพี่น้องข้าวสวยหุงไว้แล้วคัน มันสิเหลือถิ่มก็ต้องกินให้มันเหมือนชีวิตต่างแดน จะกินทิ้งกินขว้างไม่ได้นะจ๊ะ เพราะว่าของทุกอย่างมันแพงพี่น้องป้องปาย ซื้อกินได้ทุกอย่างแต่ห้ามกินทิ้งขว้างนะจ๊ะนะจ๊ะ มาเลยจ้ะบ่เว้าหลายใหญ่ห่าง มา คำแรกแหกหมานพี่น้องป้องปายมามากินนำกันคำแรกแหกหมาน แสบแสบนำกันพี่น้องจ๋า มาจ้าคำแรกแหกหมาน อืม แซ่บ อืม เอาไป หมูปิ้ง grilled pork steak ภาษาอังกฤษก็มาได้จ้ะเพราะว่า หมู่อยู่หม้องเฮ็ดงานเพิ่นอยากฟังนำพี่น้อง อืม จัดไปอืม อืม ไหม ตำแตงใส่แครอทพี่น้องปนกัน จ้ะมา เลิกงานมาหิวข้าวพี่น้อง กินแนวมันง่ายๆ กินแนวที่มันบ่ต้องได้เฮ็ดโดนจั่งซี้แหม มื้อใดบ่ได้ ไปทำงาน ค่อยกินแนวมันยาก มันพริกหวาน หวาน ตำแตงมันต้องสดพี่น้อง อาจจะมีเสียงกองแกงกองแกงในจักหน่อยนะจ๊ะ จานกับช้อนนะจ๊ะเนาะ เหลือเบิ่งสีคือสิบ่เผ็ดนะจ๊ะแต่ว่าเผ็ดเพราะว่าพริกสดจ้ะ อืม หมู มึง เปลือกบักนาวพี่น้อง เปลือกบักนาวก็แซ่บเด้อพี่น้องมันหอม กินเปลือกบักนาวขมๆหอมๆ อืม อืม ยำเปลือกบักนาวพี่น้องแซ่บหอมๆออกดังหึ่นๆ บ่เว้าหลายเด้อจ้ะมื้อนี้พี่น้องหิวข้าวแฮง อืม เบิ่งหัวพาสนิป พาสนิป อืม แซ่บจ้ะหัวพาสนิป อันนี้บักบวบ อืม มา เห็นชัดปะ อืม บวบ เหลืองอุยหุย หมูปิ้ง <laughs> กะหล่ำม่วง หวาน อืม หมูปิ้งพี่น้อง อันนี้หมูปิ้ง เว้าหลายบ่ได้มื้อนี้พี่น้องหิวข้าว <laughs> เริ่มเผ็ดแล้วเด้ เรื่องเอาหน่อไม้มากินพี่น้อง ผักและอ่านแล้วย่างหลายลืม บักบวบ บวบสุกเหลืองอุ้ยหุย กินเปลือกบักนาวอีกก็น่าเห็นปะเปลือกบักนาวพี่น้อง ลาม พี่สับลามนี่นะ กินเปลือกบักนาวอีกก่อน มาเปลือกบักนาวพี่น้อง อืม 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 สมดีขนาดโอ้ อืม พาสเนป ปิ้งหมู หมูสเต็กอันนี้มันมันบ่มีมันแทรกพี่น้องมันจะแข็ง กะหล่ำม่วงนี่ก็แซ่บไปพี่น้อง <laughs> ก็จะกินอันไหนเนี่ยผักหลายโพด สดน้ำ คือนางเอียงแรงแงงสิพี่น้องเอานางนั่งเท่าขาจะคว้างเลยเดี๋ยวนี้ มันเลยเป็นเอียงแรงแงง สดคำใหญ่ๆนี่ก็ได้ <coughs> สดคำใหญ่ๆนี่เป็นยัง อืม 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 หมู พริกหวาน อืม สดน้ำมัน บ่ สดค่ะสดสดน้ำเลยค่ะ อืม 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 พี่น้อง เอาโลนลงไปสร้างมัน แซ่บพี่น้อง จ้าจังไดคลิปนี้คุณแม่ก็จะต้องได้ลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะจ๊ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คุณแม่ตุ๊กตาได้เลยจ้ะเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ Thank you for watching my video. Goodbye. ไปแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้าเด้อ กินต่อจ้าตามสไตล์สวยไม่มากแต่ท่ายากเหลือหลาย เปลือกบักนาวพี่น้อง มาเด้อไผบ่เคยกินเปลือกบักนาวลองกินเบิ่งเด้อจ้า น่ะเปลือกบักนาวพี่น้อง เบิ่งสิให้กินมาเบิ่งเอาสิหยิบน่ะเอาใส่มือให้เบิ่งค่ะเปลือกมะนาวค่ะ หลาม พีสลามพีสลาม อืม อืม ว้าวส้ม แต่ว่าแซ่บ มันยำถึกเปลือกมะนาวแล้วมันหอมพี่น้อง อืม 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 ไปแล้วจ้า บาย